ในประวัติศาสตร์จีนแต่โบราณมาหรือว่าในสังคมไหนก็แล้วแต่เคยสังเกตไหมครับว่า ความโอหังเนี่ยเป็นบ่อกเกิดของหายนะได้เสมอเลย และคนที่ไม่โอหังเท้าติดดินเนี่ยมักจะมีโอกาสสร้างผลงานที่โดดเด่นได้เสมอครับ ไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการไทยคำจีนคำPoadcast กับผมประวิทย์ทั้งทวีสุขวิทย์ไทยคำจีนคำนะครับวันนี้มาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของความโอหังนะครับการถ่อมตนการลืมเนื้อลืมตัวนะอันนี้คือ2ขั้วที่อยู่ตรงข้ามกันและมีผลอย่างยิ่งกับความสุขในการใช้ชีวิตรวมถึงเป็นปัจจัยสำคัญในการมุ่งไปสู่ความสำเร็จหรือว่าความล้มเหลวนะครับในการเดินทางนะครับมุ่งหน้าสู่ความฝันโดยที่มีคนเตือนสติเอาไว้ตลอดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าภาวะหลงลืมตัวเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างพังทลายลงมาได้บางคนเนี่ยนะฮะมาดีๆนะครับทำงานอย่างติดดินนะฮะก้มหน้าก้มตามาตลอดหลายปีพอเริ่มมีเงินมือทองขึ้นมาหน่อยนะครับโอ้โห ลืมตัวเมื่อไหร่นะครับเจ๊งเมื่อนั้นนะครับโบราณนะครับสอนเอาไว้ในประโยคที่น่าสนใจบอกว่าทำตัวให้ต่ำต้อยแต่ให้ปฏิบัติงานหรือว่าทำสิ่งต่างๆอย่างโดดเด่นตรงกับสุภาษิตจีนนะครับคือตีเตี้ยวจ้วเหรินเก่าเตี้ยวจ้วชื่อสะท้อนถึงการใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับโดยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโอ้อวดหรือว่าทำตัวให้โดดเด่นหรือว่าคุยโม้อะไรไปแต่เมื่อถึงเวลาจะทำสิ่งใดแล้วนะครับจะต้องทำอย่างจริงจังทำอย่างเต็มที่ให้มีเทมโปจังหวะในการดำเนินงานเนี่ยเข้มข้นที่สุดเท่าที่จะทำได้มันเชื่อมโยงนะครับกับการดำเนินชีวิตในโลกที่มีการแข่งขันสูงนะครับบางคนเนี่ยต้องบอกว่าผลงานยังไม่ถึงขั้นนะความสามารถยังไม่ถึงทักษะยังไม่เท่าไหร่แต่ก็พยายามที่จะพองตัวเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีหน้ามีตาในสังคมซึ่งถือว่านอกจากจะทำให้ตัวเองเหน็ดเหนื่อยแล้วนะครับคนภายนอกที่เขาผ่านประสบการณ์มาก่อนเนี่ยก็จะมองออกด้วยว่าเราเนี่ยไม่ใช่ของแท้นะครับผู้คนนะครับมักจะมองหาวิธีสร้างตัวตนแล้วก็สร้างชื่อเสียงผ่านการแสดงออกถึงความสำเร็จไม่ว่าการพยายามที่จะเร่งพยายามที่จะโชว์พยายามที่จะคุยโวหรือว่าการพยายามที่จะอวดเราก็จะเจอแบบนี้อยู่ทุกวันหรือบางครั้งเนี่ยเราก็เผลอไผลนะทำแบบนั้นเสียเองด้วยแต่ในวลีที่ได้นำเสนอไปนะครับตีเตี้ยว做人เกาเตี้ยว做事เนี่ยนะฮะก็ได้นำเสนอนะครับมุมมองในการถ่อมตนแล้วก็เลือกที่จะไม่แสดงออกถึงความสำเร็จหรือว่าความพยายามที่จะไม่ทำตัวให้เด่นจนเกินไปนะฮะการถ่อมตนเนี่ยไม่ได้มีความหมายว่าเป็นการปิดบังความสำเร็จของตัวเองแต่หมายถึง ปล่อยให้ผลงานนะครับมันเป็นตัวโชว์เป็นตัวบอก ไม่ต้องมาจากการกระทำความพยายามในการแอคหรือว่าคำพูดของเรานะครับ เพราะว่าเมื่อทำอย่างนั้นนะครับอาจจะทำให้ผู้อื่นเนี่ยรู้สึกต่ำต้อย หรือว่ารู้สึกอิจฉา หรือว่าทำให้ผู้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกอึดอัดไปได้นะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราเก็บพลังงานร่างกายและจิตใจเอาไว้นะครับ สิ่งที่จะใช้ไปเปล่งพลังในการโม้ในการอวดเนี่ยนะฮะเก็บเอาไว้ในการปฏิบัติงาน ในการมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองนะครับ ผลงานเนี่ยมันจะโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ด้วยตัวของมันเองอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่องานการของเรานะครับมีความชำนาญเชี่ยวชาญถึงที่สุดแล้วนะครับ ผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จ ไม่ใช่คำพูดแต่อย่างใด ไม่จำเป็นต้องแสดงออกให้ฟุ่มเฟือยนะครับ แต่การทำงานที่ดีและการมีคุณค่านะครับจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวของเราเอง การถ่อมตนนะครับไม่ใช่เป็นการลดคุณค่าตัวเอง แต่เป็นการแสดงถึงความเคารพผู้อื่น ช่วยให้เราเนี่ยได้เรียนรู้จากผู้อื่น แล้วก็เปิดใจรับฟังข้อเสนอที่มีค่านะครับ ซึ่งสามารถทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆ ไม่มีลิมิต ถ้าเราโม้ซะแล้ว เราคิดว่าตัวเองเจ๋งซะแล้ว เราอวดซะแล้วนะครับ บางทีมันจะส่งผลต่อมันสมองนะในการพัฒนาตัวเองต่อไป จริงๆแล้วนะครับไทยคำจีนคำก็พบเจอกับบุคคลที่ประสบความสำเร็จในแวดวงธุรกิจกันมามากนะครับ ก็หลายคนนะครับก็ให้ความสำคัญมากๆกับความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะว่าโลกของเรานี่มีการแข่งขันสูงจริงๆนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะคุณพ่อของผมก็สอนเอาไว้ตลอดว่า เหนือฟ้ายังมีฟ้าอย่าคิดว่าตัวเองแน่นะคิดว่าเราเป็นสวรรค์ชั้นฟ้าเจ๋งที่สุดแล้วนะข้างบนก็ยังมีคนเก่งกว่าเรานะให้ตั้งคำถามไว้เสมอว่าจริงๆแล้วเรารู้จริงหรือไม่นะถ่อมตนเอาไว้นะตีเตี้ยวโซ่เหรินนะเกาเตี้ยวโซ่ชื่อนะสองท่อนนี้จำกันเอาไว้ให้ดีก็คือการปฏิบัติตนอย่างถ่อมตนนะครับ แต่ว่าการทำงานนั้นให้จริงจัง คนเก่งจริงนะครับไม่ต้องพูดอะไรเลยออร่ามันจะเปล่งประกายออกมาให้ผู้คนรอบข้างนั้นสัมผัสได้ด้วยตัวเองนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับที่รับชมรับฟังอยู่ คงจะเคยผ่านประสบการณ์แบบนี้มานะครับในการถ่อมตนหรือว่าในการคุยโวโอ้อวด มันไม่เกิดประโยชน์อย่างไร หรือว่าเคยผ่านมาแล้วเจอคนลักษณะแบบนี้มาแล้ว ท่านรับมืออย่างไร หรือท่านมีมุมมองต่อเรื่องแบบนี้อย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนทัศนะกันได้เหมือนเดิมครับยังไงก็ขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ AWAKE Media ไทยคำจีนคำช่องทางของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็ทีมงานของเราทุกคนด้วย และตอนนี้นะครับผมวิทย์ไทยคำจีนคำรวมถึงทีมงานของเรา ยินดีนำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สามารถเปิดเข้ามารับชมกันได้เรื่อยๆนะครับในแพลตฟอร์มของเราทีมงานของเราตั้งใจร้อยเรียงเนื้อหาตัดต่อทำคอนเทนต์เป็นอย่างยิ่งพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ไทยคำจีนคำPoadcast ลึกล้ำอารยธรรมมังกร